หลักการวิธีการใส่ปุ๋ย รอบแรกใส่ปลายเดือนกรกฎาเป็นปุ๋ยสูตรไนโตรเจนสูงกว่าตัวอื่นก็ได้นะคะนิดนึงแล้วก็ใส่อย่าเยอะอย่าเยอะเน้นอย่าเยอะสมมุติว่าเพื่อนเคยใส่หอมมะลิเท่าไหน ถ้าใส่หอมสยามทั้งหนึ่งและสองให้ลดปริมาณลงสักครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งใส่รอบสองคือตอนรับรวงช่วงวันที่ยี่สิบกันยาถึงวันที่ห้าตุลาคือช่วงที่ใส่ตอนตั้งท้องนั่นแหละ ใส่รอบที่สอง ก็ใส่คือช่วงนี้ อันนี้คือคำแนะนำจากดรศรีสวัสดิ์ขันทองนะคะผู้ช่วยวิจัยข้าวหอมสยามเนี่ยถามมาให้เรียบร้อยแล้วเพราะว่าเนี่ยเป็น เป็นข้าวอินทรีย์ก็เลยจะไม่ค่อยรู้สูตรปุ๋ยก็เลยต้องไปถามอาจารย์เขานะ อ่ะรอบแรกใส่ปลายกรกฎารอบสองใส่ยี่สิบกันยาถึงห้าตุลาอาจารย์ระบุวันที่ให้เลยคือช่วงนี้นะใส่รับรวงสูตรปุ๋ยสูตรไหนสูตรปุ๋ยคือสูตรไหนก็ได้แต่ให้มี เอ็น พี เค ทุกตัว อ่าให้มีตัวเลขทุกตัว เอ็น พี เค คือจะใส่ช่วงรอบสองเนี่ยจะต้องมีทั้งไนโตรเจนฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียม คุณจะไปเอาสูตรไหนก็ได้แต่ขอให้มีตัวเลขทั้งสามทั้งสามตัวนะคะแต่รอบแรกนะอาจจะเน้นไนโตรเจนนะคะอาจจะมีทั้งสามตัวเหมือนกันแต่ว่าในไนโตรเจนมันจะมันจะสูงกว่าเพื่อนคือบำรุงรากต้นใบอันนั้นคือรอบแรกนั่นคือปลายกรกฎา แต่ถ้าใครใส่ปุ๋ยรองพื้นถ้าใครใส่ปุ๋ยรองพื้นรอบแรกคุณไม่ต้องใส่เลย ถ้าใส่ปุ๋ยรองพื้นรอบแรกคุณไม่ต้องใส่เลยหมายถึงว่าใส่ปุ๋ยรองพื้นก่อนที่จะลงต้นข้าวก่อนที่จะลงเมล็ดข้าวปลายเดือนกรกฎาคมคุณไม่ต้องใส่ คุณไม่ต้องใส่เลยคุณไปใส่อีกทีเดียวคือตอนรับรวงจบใส่รอบเดียวจะว่าใส่รอบเดียวก็ไม่ได้เนาะเพราะว่าเราใส่รองพื้นคือเราบำรุงดินบำรุงดิน เราคือใส่จะใส่ปุ๋ยคอกหรือจะใส่สารปรับสภาพดินตอนที่ตอนที่เราไถแล้วจะหว่านเมล็ด แล้วปะแล้วก็เดือนกรกฎาปลายกรกฎาคุณไม่ต้องใส่ไปใส่อีกทีตอนรับรวงเดือนกันยาถึงตุลานั่นแหละจบจบเลยเห็นไหมประหยัดปุ๋ยไหมประหยัดปุ๋ยเพราะต้นข้าวเขาเป็นพันธุ์ที่ดีแต่กอดีเป็นข้าวที่เขียว